สวัสดีครับวันนี้พบกับช่างป๊อป POWeR LAB ครับ วันนี้ผมจะพาไปลอง CAMRY ปี 2020 เครื่อง 2.5 ครับ ตอนนี้ทาง tuner เราได้ ใส่ไฟล์ลงไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปลอง ไปกับลูกค้านะครับ ติดตาม ตัดเลย ก็มาลองรถอยู่กับลูกค้านะครับ เดี๋ยวถามความรู้สึกลูกค้า หลังจากเรา remap ไปแล้ว ตอนนี้คือผมมาลองรถกับลูกค้าอยู่ เดี๋ยวลองถามความรู้สึกลูกค้าดูว่า แตกต่างหรือไม่แตกต่างแบบไหน
จริงๆแล้วนะครับก็ มันมีความรู้สึกที่เปลี่ยนแปลงไปแตกต่างจากเดิมนะครับ จากที่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยจะเหยียบจะอะไรเนี่ยมันก็พุ่งนิดนึง แต่เดี๋ยวนี้ หลังจากที่ remap มารู้สึกว่ามันตอบสนองเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ อะไรเกี่ยวกับเรื่องของความเร็วเรื่องของอะไรเนี่ยมัน มีความรู้สึกว่ามันมากว่าเดิม แล้วก็ มันรู้สึกได้ว่าแบบ มันดีขึ้นนะครับ อย่างเห็นได้ชัดเลยว่าการที่ว่าเรา remap ที่ทาง POWeR LAB เนี่ย แต่ต่อไปก็ต้องดูครับว่ามันสามารถจะไปได้ถึงขนาดไหนนะครับ เพราะว่ามันก็เหมือนที่เราขับตามชีวิตประจำวันนี่แหละ แต่วันนี้สภาพถนนก็รถเยอะนะครับ ก็เลยต้องขับแบบ อย่างที่เห็นก็พยายามที่จะขับให้ดีปลอดภัยครับ แต่ว่ามันก็ต้องมีจังหวะที่แบบอยากจะซิ่งอยากจะอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ผมก็ยังไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มก็อันนั้นเป็นเรื่องของอนาคต แต่ความรู้สึกที่ว่าวันนี้มา remap รู้สึกว่า ตอบสนองดีขึ้นนะครับ แล้วก็ต้นมาปลายก็มานะครับปลายก็ไหล แต่พอเจอไหลปุ๊บเจอรถปาดหน้าก็ต้องเบรกกันนะครับ สนุกครับสนุกจริงครับ
ครับผม ก็เดี๋ยว กลับไปเจอกันที่อู่ครับ ครับก็กลับมาถึงอู่ POWeR LAB แล้วครับ วันนี้ก็ พาไปลอง CAMRY ปี 2020 เครื่อง 2.5 ครับ ก็ ลูกค้าก็ ถูกใจครับ อัตราเร่ง การเร่งแซง เดี๋ยว จะพาไปดูว่า รถ เดิมไหม มีของแต่งอะไรบ้าง นี่ครับ ล้อเดิมครับ
เอาโยนไฟนี่ง่ายแล้วไม่ต้องดูดเลยใช่ไหม
ล้อเดิมครับ ถึงอู่เรียบร้อย
แล้วก็ขึ้นแมโน่แต่วันธรรมดาก็ได้เพราะเดี๋ยวตัว
มีกอง BMC ใบหนึ่งครับ
เพราะแบบถ้าเห็นภาพเห็นก็เลยเราก็บอกว่าแบบไปลองพวก
ให้ดูท่อไอเสีย ป้ายแดงอยู่เลยครับ ปึ๊บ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 